หนูพูดถึงไหนแล้วนะ คุยกันได้นานๆเลย เออ ค่ะ คุณเด่นนะคะสวัสดีค่ะ เริ่มทยอยออกทีละคะแต่ว่ามันเป็นไม้สักก่อนนะแม่ไม้ท่อนยังไม่ได้ออกเลย พี่มีภูหนูพูดถึงไหน <laughs> ลืมเลย นะเขาก็ ตอนช่วงนี้เขาก็เริ่มจะ <coughs> เตรียมการที่จะ เข้าสู่วันหยุดปีใหม่แล้วเนาะ ที่นี่เขาจะหยุดวันที่27นะคะปิดวันที่27 26 27หรือ28นี่แหละ ถึงผู้สนับสนุน คุณยาโนสีขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้ผู้สนับสนุนหายไปมาแล้วบ่ ผู้สนับสนุนหายไปจ้าเพราะว่าอหย่างล่ะ ความนิยมมันลดหน่อยลงก็เลยจัดได้ซ้ำนี้แมนบอ <coughs> นะคะ จัดที่จริงแล้วแต่ละงานแต่ละงานเธอน่ะจะต้องจัดอย่างอลังการ โทรหาบักเสือเนี่ย โทรหาบักเสือเนี่ยมันใส่ อันนั้นแล้วมันมีเป็น บางไม่โทรมาเมื่อกี้การที่ ทำศาลตั้งศาลขนาดนี้น่ะมันถือเป็นเรื่องสำคัญแต่ทีนี้น่ะน่าจะผู้สนับสนุนน่าจะ ลดน้อยถอยลงเลยได้จัดซ้ำนั่นอันนี้บ่ได้เว่าดูถูกดูแค่อะไรนะอันที่จริงแล้วนะการตั้งศาลใหม่เลยนะมันจะต้องเชิญพระเชิญพราหมณ์แล้วก็ของไหว้ก็ต้องจัดเต็มนะ อันนี้คอยเห็นแต่หมากใหม่ 2-3 หน่วย แมนบอมันเหมือนจะขาดคนสนับสนุนนะใช่ไหม เหมือนขาดคนสนับสนุนขาดคนนั่นเขาเรียกว่าเปซอยนะเมียเพราะปกตินะ <coughs> ปกติจัดงานอย่างกับซาม เธอจะเล่นใหญ่ไว้ก่อนเลยจ้าทำไมบ้านหลังนี้ทำไมจัดแค่นี้หรอคนกับ4-5 คนหนึ่งแหม่ แม่นบ่ แล้ว ถ้าสมมุติว่า ไม่ต้องการให้โลกรู้ก็ไม่ต้องให้ใครถ่ายเลยจ้าแต่อันนี้ให้เพื่อนรักถ่าย ถ่ายออกสื่อเพื่อให้คนมาวิพากษ์วิจารณ์เหรอคะ ผลไม้ต้อง5 อย่างหรือก็ค่ะปกติหนูไหว้นะ แต่ว่าตอนตั้งนั้นตอนตั้งใหม่อ่ะหนูมีของคาวด้วยนะ มีของคาวน้ำเด้หนูใส่หัวหมูคนนี้ ให้คนสงสารบอกอยากให้เขาถ่ายเพื่อจะให้เห็นถึงความให้อันเพื่อนรักถ่ายรูปไว้ให้เห็นถึงความขาดแคลนนั่น <laughs> ผู้สนับสนุนบอกหรือจากไหน <laughs> หลังบ้านก็หายหมดแล้วติ หลังบ้านก็ หายหมดแล้วติ <coughs> คืออย่างหลังบ้าน อ๋อหลังบ้าน อันเพื่อนก็ว่าเบื้องหลังเนี่ยเงินตัวเองมันไม่เคยควักอะไรสักอย่างหรอกพี่ดวงแข ถึงแม้ว่าจะเป็นขนาด ทำบุญให้ตุ๊กตา ของตัวเองมันยังต้องขอคนอื่นเลยพี่ อันนี้นะบ้านตัวเองมันก็ไม่มันไม่ควักค่ะอีนี่ <laughs> อีนี่ตานีขี้เหนียวอีนี่ตานีขี้เหนียว นะ เพราะบ้านตัวเองแท้ๆไม่ยอมเสียสละเงินนั่นละมันต้องเฮ็ดให้ครบองค์เด้การที่ไม่รู้สิมันก็แล้วแต่ว่าคิดว่ามันคงจะไม่เชื่ออะไรพวกนี้หรอกขนาดเรื่องเวรเรื่องกรรมมันยังไม่เชื่อเลย หนาวบอโอ้ยปะจิมปะกิม ฮ้อนใจสิขาดแล้ว <coughs> ถ่ายให้เห็นว่าตัวเองตกทุกข์ได้ยากเรียกร้องความสนใจจาก FC โอ้มันเป็นแผนมันใช่ไหมพี่จามี่ ว่าตกทุกข์ได้ยากบ่มีไผเหลียวแลบ่มีไผสนใจ ขนาดคนมาร่วมงานกับบ่มีไผแล้วเหลือแต่เพื่อนรักกับผู้เฒ่า 3-4 คน เห็นไหม อาหารหวานคาวผลไม้น้ำแดงน้ำเขียวน้ำชาต้องครบพวงมาลัยแมนพวงมาลัย ธูปเทียนทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งหนูน่ะแม้กระทั่งอันอะไรนะ หมากพลูอะไรพวกนี้ต้องทุกอย่างครบนะ เขาอาจจะมีหัวหมูก็ได้นะแต่ไม่ถ่ายให้เราเอง <laughs> ฉันมีค่ะคุณสิบถ่ายสนะโอ๊ยมาจากว่าคุณจะร้อง <laughs> หนูว่ามันบ่มี <laughs> มันไม่มี <laughs> มันไม่มีอยู่จริงจ้ะตั้งศาลพระภูมิมีผลไม้อาหารคาวหวานใช่ค่ะตอน หนูไม่ได้ตั้งศาลพระภูมินะแต่หนูตั้งศาล ฮะ เอาแม่นกใส่กระเดียวก็สิมาเว้า ใช่มีหมากพลูบุหรี่เหล้าขาวหลายอย่างแต่ที่เห็นเมื่อกี้เข้าไปดูเหมือนเล่นขายของ <laughs> หนูก็ว่ามันทำง่ายไปนะเมีย
ปลาด้วยกัน
ด่านเข้าเยอะขอบคุณค่ะพี่ดวงแข นะดูแป๊บเดียวก็โอเคแล้วค่ะ <laughs> มันเหนียวมันได้จนเคยตัวเกือบ2 เดือน ออกมาแบบอัตคัด <laughs> แม่นบอก พี่ซันดี้ ออกมาแบบอัตคัดมากนะ โดยปกติการจัดงานของ นางน่ะแต่ละงานน่ะนางจะไม่ให้น้อยหน้าใครนะใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้อาจจะมันที่มันอัตคัดอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเลิกสนับสนุนไปหลายคนอย่างนี้ไหมหรือว่าอันสปอนเซอร์อันหลักอย่างเป็นทางการอาจจะไปหมดแล้วเหลือแต่สปอนเซอร์ที่มาหลองกองแกงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เห็นในภาพมีน้ำเขียวน้ำแดงน้ำเปล่าอย่างละขวด อย่างน้อยๆอ่ะมันต้องเป็นคู่ไหม มีกล้วยหนึ่งหวี <laughs> ผลไม้9 อย่าง นะ เออ มันไม่มีเพื่อนไง ใช่ไหมพี่อัชรา อัชราพร เออ มันแกล้งจนค่ะ อย่าเชื่อมันค่ะ หนูกะวานสันติเจก เฮ็ดเรียกร้องความสงสาร มึงกะควักเน่งเป็นหยังเงินมึงนะนะ เออ ย่านมันบินบ่ หรือจังใด เออ ควักออกมาทำเพื่อให้ตัวเองอะอยู่เย็นเป็นสุข ให้เป็นสิริมงคลกับบ้านใหม่ตัวเองอะ ถ้ามึงไม่ลงทุนบ้างวะ แม่นบ่ หรือถ้ามึงไม่เชื่อเรื่องนี้ มึงก็ไม่ต้องไปตั้งศาลค่ะ แม่นบ่ เออ ถ้ามึงไม่เชื่อว่าทำแล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขนู่นนี่นั่นน่ะ มึงก็ไม่ต้องไปทำ ไม่ตั้งศาลค่ะ อันนี้มึงตั้งศาลแสดงว่ามึงก็ยังเชื่อ แต่มึงตั้งแล้วมึงต้องทำให้มันดี เข้าใจไหม ในการนั่นตั้งครั้งแรก เจ้าของบ้านจะต้องจัดการเอง ด้วยความตั้งใจแท้จริงแมน จัดเต็ม ก็อยู่ดีมีสุขนะ ใช่ค่ะ ใช่ เจ้าของบ้านนี่จะต้องเฮ็ดเอง เอา มานอนเร็ว ของที่ถวายไก่เป็ดผลไม้ของหวาน ฮะ ไหว้เยอะไม่ได้ เดี๋ยวต้องแจกคนอื่นกิน มันไม่ใช่นโยบายมันใช่ไหม โอ้ บ่มี บ่ อันคือถ้าสมมติไหว้เสร็จแล้วลาของลาอันของไหว้อะไรเรียบร้อยก็บ่ปันหมู่จังซี่เหรอ บ่แม่นนโยบายมัน ไม่ใช่นโยบายมัน ถ้าสมมติมันจะซื้อมาเยอะมันก็จะเสียดายใช่ไหม แต่ว่าของไหว้นี่กินก็อยู่เย็นเป็นสุขได้ โดนผู้ใหญ่ใจดีบล็อกหรือเปล่า ช่วงนี้ อันสิหมดละล่ะ หมดคนสนับสนุนละล่ะ เออ ถ้ายังมีคนสนับสนุนนะ มันจะต้องอลังกว่านี้ การตั้งศาลบ่ได้แม่นเรื่องเล็กนะ เออ ยิ่งดูการตั้งศาลของมันวันนี้ เครื่องเซ่นไหว้ไม่เพิ่มพูน ดูแล้วยิ่งเจริญลดลงค่ะ ไม่เจริญขึ้นหรอกค่ะ ตั้งแบบขอไปที่ พี่เจ๊คอยว่าจังซี่ล่ะ คอยก็ว่าจังซี่ล่ะ เฮ็ดบ่เต็มที่นะแม่ เหมือนทำง่ายเกินไป ถ้ามึงไม่เชื่อถือหรือว่าไม่เชื่อเรื่องนี้ มึงอย่าทำตั้งแต่แรก ใช่ไหม เออ การตั้งศาลทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนทุกสิ่งทุกอย่าง ของไหว้นี่ต้องปรึ๊ด เออ ดีค่ะ เรียกร้องความสงสาร เรียกร้องความสงสาร แต่ว่า <coughs> เรื่องนี้นั่น หนูถือว่าศาลพระภูมิที่อยู่อันตรงห้วยของหนูน่ะ หนูไหว้ตั้งศาลตั้งแต่แรกนั้นเต็มเลยนะ เพื่อให้เรา มันมีความอุดมสมบูรณ์ อยู่เย็นเป็นสุขทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ เชื่อนะ หนูเชื่อนะ แล้วก็จะมีการให้สัจจะด้วยว่า เราจะมาไหว้แล้วก็ซื้อของไหว้มาถวายทุกวันพระ ทุกวันพระใหญ่อะไรเงี้ย แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะ